สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว ยูทูบ ทุกท่านครับผมอยู่กับผมช่องสารคามดั้มซิ่งครับผมช่องดั้มซิ่งดินด่วนครับคลิปนี้ก็พามาดู บ่อดินครับ หลอกนาครับ หลอกนาขุดสะสมที่ครับ เตรียมงานสิบล้อครับ มาวิ่งรวบน้ำมันครับ นี่ก็แมคโครกำลังแต่งทางครับ โอ้ อยากได้คลิปครับยางบูชิตะโลกเลย นี่กำลังแต่งทางครับ นี่เขาหน้าอ้อยๆครับ อันนี้ลอกเสร็จแล้วครับ แม่มขามนบัด เพราะบางครั้งก็ไปเจ็บทันนะมันนี่ขา แต่งทางกับมันไส้มันฟกครับ ทางขึ้นครับเดายอกยอกยอก นี่เอาลูกลังมาปูเลยครับ ทางหลังนี่เป็นลูกลังครับ เน้อ เดาอยู่นี่แล้วว่าถอยหน้าถอยหลังอยู่ โอ้ นี่ใส่
วางได้ก่อน
เดาอยู่นี่แล้ววันถอยหน้าถอยหลังอยู่นี่แหละ
เออนั่นนะบอกแจ้ง
มันนั่นมันเลือกโพดไส้มันเลือกเออมีลูกลังปูอย่างงี้แค่นี้ด้วย
เออบอกแจ้ง
ไอ้ว่าดึกมาเกียร์หนึ่งยังบ่รอดอยู่
บ่บ่รอดเดี๋ยวนี้ก็บ่รอด
มันเบิดเลยไหม ไส้มันเลือก
บอกช่วยกันว่าบอกบอกโชเฟอร์บอกช่วยกัน ถ้ากันบ่ไหวคือบ่ไหว
โอ้เปลืองน้ำมันมาคักเลยวัน
ว้าย
แต่อยู่หนางานกับรวยหลายๆอยู่
ขาก็ใจขาดอยู่หันหนึ่งก็ดึดดึดดึดอยู่นี่
แม่น
มันต้องเฮ็ดแม่สนอก
มาเบิดอยู่นี่แหล้ว
ข่อยก็บอกบ่บอกบ่ได้ เขาบ่ฮู้ดอกว่ามันยากซำใดเขาบ่ขับไปโค
นี่เราคนอีก อืม ตัก
แล่นมันต้องบอกกัน
ตักอย่างเดียว
แต่จังเดียว งานให้ว่าก็สิฮู้เนาะเขาบ่เห็นนำเนาะ
แม่นจ้ะ เนี่ยใส่ใส่ฟูยังเลิกเลย
เออเขาคอยขึ้นมาก็เฮ็ดไปซ้ำนี่เขาคอยขึ้นมาสิเป็นหยังบ่ล่ะ
อืม
นี่ก็ได้สายมันฟูมันลอยมันดึบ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 
มาจะดินเบอร์นี่เอาใส่อีกปลางานนี่ดิ
พ่อบอกกันว่า
โอ้ พออยู่หรอก
คิดว่าสิพอเนาะ
พอพอ
อันนี้เขาไปเรียนใหม่อยู่ งาน วันหนึ่งอีกเรียนงานเกี่ยวกันไหมออกไป
เอาดินใส่ไป
นะ
เอาดินใส่
โอ้โหกันอยู่ในดินอยู่แถวบ้านโน้นพอนี่ละ
โอเค กำลังแต่งทางครับ
คนนั้นคนไหนเนี่ยคิดว่า
แม่นครับ
แค่วางเลยกัน
บ่รู้กันดิ
เรื่องอะไรดอก ไก่ บ่ได้เที่ยว
อืม
เขาเจ้าแล้วไปเที่ยวบ่
แม่ว่า
มือ
เพิ่นจ้างมันเที่ยว
ฮะ
จ้างมันเที่ยว
เขาจ้างไม่เที่ยวเดี๋ยวไว้
ครับบ่รู้ว่าเที่ยวจักบาทแบบนี้
เที่ยว
มาปะ <laughs> มังนี่น่ะ <coughs>
ผมบ่รู้ต้องฟังว่าเท่าไหร่ บ่แม่นว่าสิเด็ก
มาคันแรก
ที่เขา
เออคือแล้ววะเนี่ย สายมันฟูครับ ยางลงไปทางหลัง มาวิ่งร่วมกับ ดำหมูครับ อยู่พยัคฆ์ครับ เออแก้วป๋าแก้ว เหยียบคลองเหยียบคลอง อยู่บริษัท อ๋อคือบูไปทัวร์เดี๋ยวพ่องี้ <laughs> บูไปรถบูไปรถ เออ เรายำคลองเรายำคลอง เออมาป๋ามายำคลองป๋า มันกระจกของโคยค่าป่ะเนี่ย วันไซฟกฟกขนาดได้ไฟ สัมพายุทอร์นาโดหรอป่ะมันไซไซฟูกับไฟฝก สองสองสองงาน สองงานนี่หลอกสองงานนี่น่าจะเตรียมคำหนางานครับวันนี้น่าจะจบ บ่จบก็เหลือหน่อยครับ คันแรกไปแล้วครับ อืมเคยว่าสืบมาไงใช่ไหมนะ <coughs> ไงกุ๊บ เดี๋ยวพาไปดูแมคโครตักครับ มันนี้ก็ลอกเสร็จเรียบร้อยครับนะครับ เดี๋ยวเขาขอมาเอาที่หลังครับ เพิ่งเริ่มครับ ถ่ายคลิปกันครับยามว่างครับบ่ค่อยได้ถ่ายครับมึงโอ้ยสัมภาษณ์อยู่ทอร์นาโดหรอพี่น้อง ไงกุ๊บ ป่าเราเปิดประตูรับคน ดินข้างในนี่เบิดครับ นี่ก็ หลอกหน้าเขาครับ นี่ก็อยู่กับเจ้า เอ็กซ์ เอ็ม ครับ เอช เค สองร้อย รุ่นสิบ หลอกนาครับ ไงกุ๊บ คนขับต้องใส่จักรยานในการขับครับ มันจะยกขึ้นบางเทื่อว่าเห็นครับตำฟ้าไทยครับ ไงพวกล่ะ เอ้ย อ่ะคันแรกครับเที่ยวแรกของวันนี้ครับ นี่ต้องวิ่งเอาเที่ยวหน่อยครับวันนี้ครับ ว่าล่ะ สำลักได้แล้ววันนี้ออกตัวพอหนทางดีแล้วครับ รถไถมาแต่งทางนะครับ ใจเย็นไปใจเย็น <laughs> ไปแล้วครับคันแรกครับ เบิกทางไหมครับ ชิวๆครับสบายๆครับขึ้นเกียร์สอง สบายๆครับ อ่ะ คันที่สองเข้ามาครับ โอ้รถฮอจอดอยู่ไกลๆนะครับ ไงกุ๊บ อือหือ ไปยืนอยู่เตะหันขึ้น เขียวแง่ไปตัวไหนไหม ไอ้มันยิ้มกิ้งยิ้มมัน ยิ่งแขวไอ้คือจะเดี๋ยวไม่กิ้มออกนะ ดูครับโอ้โห ทรายครับโอ้โห คุณตลบอบอวนยังไงกรุ๊บเลยครับ ฝีมือการลอกนาก็โอเคครับสวยงามครับ นี่เหมือนด้านนี้ครับ นี่ก็ลอกเสร็จไปเรียบร้อยครับ ใช้เวลา สี่วันครับ เมื่อเอเลียเลยครับหน้าอยู่นี่มั้งแปดไร่ครับ ดินแห้งครับช่วงนี้ครับ ตอนนี้มีฝนตกมาครับไงกุ๊บ ตักแบบนิ่มๆชิวๆครับ ดินทรายครับ ฝากเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ ฝากติดตามและคอมเมนต์กันมาฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องวิสารคามดั้มซิ่งครับผมช่องวิดั้มซิ่งดินด่วนด้วยนะครับผม โดนๆจังเด็ดไทยครับผมไม่ค่อยมีเวลาไทยครับครับแต่รถครับพี่น้องช่องนี้ครับ หาเงินใส่หนี้ใส่สินครับหนี้สินไหลครับ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ